สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา Unbox นะครับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต ของ Fujitsu นะครับ ตัวนี้รุ่นเป็นรุ่น คิว แอล สอง ในสเปคมันบอกว่า Core ไอ ห้า นะครับ แต่เป็นโน้ต อ่าเป็นสเปคไม่ได้สูงนะครับ ก็ ไอ ห้า แล้วก็ อ่าแรมสี่ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์หกสิบสี่แค่หกสิบสี่นะครับ แต่เป็น เอส เอส ดี นะครับ ก็เลยลองสั่งมา อารมณ์เป็นมาเป็นสินค้าเกรด B สินค้ามือสองประมาณนั้นนะครับ ผมก็เรียกไปถูกเหมือนกัน อ่า ตอนนี้ก็ไม่ถึง สี่พัน นะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ร้านนี้ร้านที่ส่งเนี่ยร้านที่ส่งฟรีนะครับ อ่า แล้วก็มีมันมีโค้ดลดอะไรนะครับ ก็ไปเก็บกันเองนะครับ ถ้าได้ก็จะได้มีลดอีกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ลดนะ มันให้คอยคืน อ่า คอยก็เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟกันนะครับ ผมก็เอาไปจ่ายค่าไฟ อ่ามาแกะดูกันนะครับ ก็เร็วนะครับ ร้านนี้ สั่ง สั่งวันไหน สั่งเมื่อวานตอนเช้านะครับ ผมสั่งเมื่อวานตอนเช้า วันนี้ได้แล้ว วันนี้ยังเป็นสิบเอ็ดโมงเลย ประมาณสิบเอ็ดโมงก็ได้ของแล้วนะครับ มาแกะดูกัน นะครับ เดี๋ยวกลัวคัตเตอร์บาด ใส่กล่องแบบนี้มานะครับ อันนี้เขาส่งเคอรี่นะครับ อ่า ใช้เคอรี่ส่ง ก็ ไม่ได้ไม่ราคานี้ไม่รวมค่า ราคานี้เขารวมค่าส่งมาแล้วนะครับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่า อันนี้ผมสั่งใน Shopee มานะครับ วันนี้ก็ นะครับ ซึบ ก็อ่าในนี้นะครับ ก็จะมี หอแอปเปิลมานะครับ แล้วก็ มีประมาณเดี๋ยวก่อนนะครับ ขอค่อยๆแกะเนาะ อ่าก็จะมีปอกไปสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับ อ่าผมขอเอากล่องออกนะครับ อันนี้เป็น ขอบคุณนะครับอ่าเป็นกระดาษติดไปขอบคุณนะผมขอแกะออกก่อน อ่ามาดูนะครับ อันนี้เป็นเขาแยกมาสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นตัวเครื่องกับส่วนที่เป็นด็อกกี้นะครับนี่ป่ะเรียกผมเป็นแผ่นนะครับ อ่า เป็นแผ่นอ่ามามี air bubble ห่อไม้ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ก็จะมีห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ เบิลอีกชั้นหนึ่ง ครับมาดูสภาพกัน อ่าห่อห่อค่อนข้างดีนะครับ Air Bubble อ๋อ สองชั้นนะครับแต่นี่ก็ห่อนี่ครับ ตัวสภาพนะครับ ของตัว โน้ตบุ๊กแบบแท็บเล็ตครับของ Fujitsu ก็สภาพ เนียบเลยนะครับดูใหม่เลยนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นสินค้าเกรด B นะในเว็บตก ผมก็ไม่แน่ใจว่ามือสองหรือเกรด B แต่สภาพเหมือนเหมือนใหม่เลย เหมือนใหม่ใหม่กิ๊กเลยนะครับอืม นะเป็น ไอ ห้า นะครับตัวนี้ก็เขียนอยู่ ไอ ห้า เป็น Windows นะครับมี Windows แต่ตัวมันเขียนแปดนะครับแต่ทางร้านเขาบอกว่าลงมาสิบแต่เดี๋ยวลองเปิดดูอีกกันทีนะครับอ่าขอแกะดูก่อนนะครับ อันที่หนึ่ง แกะดูส่วนที่สองต่อนะครับ นี่เป็นแท่นนะครับ เป็นแท่นชาร์จ ของอะแดปเตอร์ นะครับอ่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แท่น แท่นหน้าตาอย่างนี้มีรุ่นนะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับน่าจะญี่ปุ่นเนาะ อ่ากลางออกมาอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ เป็นแท่น ตัวแท่นนี่ก็จะมี ยู เอส บี เพิ่มนะครับอีกสามช่อง น่าจะเป็น ยู เอส บี สองนะครับใส่แลนได้แล้วก็ใส่วิต่อออก วี จี เอ เพิ่มได้นะครับอ่ามาดู เดี๋ยวลองเสียบแท่นดูก่อนนะครับปุ๊บ ผมก็ไม่เคยใช้นะครับถ้าผมใช้ติดติดขัดขัดผิดก็ขออภัยนะครับอ่า ด้านล่างคือด้านนี้นะครับด้านนี้จะมีอยู่ ครับ ใส่ดูนะครับ อ๋อใส่อย่างนี้ ปาบ อืม อ่านะครับตัวอะแดปเตอร์ก็เป็น ร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับก็เสียบไฟบ้านเราได้เนาะของญี่ปุ่น มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มันเสียบตรงไหนเนาะเดี๋ยวขอมาดูนะครับ เสียบที่ docky ได้เลยไหม อ่าเสียบที่ docky ได้เลยมั้งนะครับตรงนี้น่าจะตรงนี้เนาะ อ่านะครับ อ่านะครับก็จะมีไฟ โชว์ status นะครับตรงนี้นะครับ นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็จะมีช่อง ช่องเสียบไมค์เสียบหูฟังนะครับ อ่านะครับไม่รู้เห็นกันป่ะนะครับ ครับเดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อย มีแสงมาสะท้อน ปิดไฟมันก็ก็มานะครับเนี่ยครับ เสียบไมค์เสียบหูฟัง แล้วเพิ่มเสียงลดเสียง ตึ๊บบางอันก็ไม่รู้นะครับ ปุ่มอะไร อันนี้เปิดปิด Wi-Fi นะครับอ่า on off Wi-Fi ได้ ล็อกอ่าสามารถเสียบชาร์จที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ ไม่ต้อง docky อย่างเดียวก็ได้ อ่านะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ output ตัวนี้ต่อเป็น ยู เอส บี นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้น่าจะเปิดปิดนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับ อ่ากดหนึ่งครั้งไฟจะติดนะครับ ไฟนี้จะติดปึ๊บ อ่านะครับ ลองดูนะครับ เปิดเพิ่งเปิดครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยเปิดเลย เร็วนะครับ เข้าเร็วเลยนะครับ ก็สำหรับ อ่าก็อันนี้เป็นโปรแกรมที่เขาลงมาให้นะครับ ก็มี Photoshop มี เอ ซี ดี นะครับ มี TeamViewer วี แอล ซี เอ ไอ ไลน์ ก็มีให้นะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้ทัชสกรีนได้นะครับ ทัชได้นะครับ เราไม่ต้องใช้อ่าตัวเมาส์ก็ได้นะครับ แต่เห็นเขาว่ามันมีปากกาด้วยเนาะอ๋อปากกานี่นะครับ ผมก็ลืมให้ดูอ่านี่อยู่นี่ครับเขามีเชือกผูกมา นี่เป็นปากกานะครับ ปากกาปากกา แล้วก็ ตัวจอมันจะอ่ะเดี๋ยวผมเอาออกจากแท่นก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ปึ๊บ มุมนี้เห็นชัดกว่าไหมเนาะอ่าลองดูนะครับ เดี๋ยวขอปรับอ่านิดนึงนะครับ น่าจะเห็นชัดเนาะ ตัวปากกาก็ทัดได้นะครับ อ่า อ่าลากได้เหมือนเมาส์เลยนะครับ อืมมีอะไรให้มาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคก่อนนะครับ อ่านะครับ สเปคก็วินลง Windows สิบ มาให้นะครับ เป็น ไอ ห้า Gen สาม นะครับ สามสี่สองจุดสาม แรมให้มาสี่ รู้สึกแรมจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะรู้สึกจะเป็น on board อ่าเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ชื่อรุ่นก็ปึ๊บเข้ามา อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้มาเรียบร้อยแล้ว อ่า ส่วนอย่างอื่นก็ก็คงขอลองใช้ก่อนนะครับ ยังไม่ชินเท่าไหร่ อ่าแต่ที่ลองเมื่อกี้ไหนนะ อ่าเดี๋ยวผมลอง ลองต่อไวแบตเตอรี่ก็ แบตเตอรี่มันบอกได้สามสิบนาทีนะครับ แต่นี่ผมว่ามันไม่น่าตรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องอ่า เหมือนเครื่องมือสองนะครับ ประมาณนั้นเออเหมือนเครื่องเกรด บี มือสองอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยว ยังไม่ชินนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ก็หน้าตาก็คร่าวๆก็เหมือน Windows ปกตินะครับ น่าจะเหมือน Windows สิบ ปกตินะครับ เดี๋ยวขอทดลองแล้วก็ลองใช้ดูนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็มา Unbox ให้ดูก่อนนะครับ อ่าถ้ามีอะไรสงสัยก็ลองถามกันได้นะครับ ก็โอเคนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนัก อ่านะมาเชาชั่งน้ำหนักนิดนึงนะครับ คร่าวๆนะครับ วางได้ไหมเนาะ อืมนะครับ มันไม่ค่อย balance เท่าไหร่วางได้มั้ย น้ำหนักอยู่ประมาณแปดร้อยสี่สิบเอ็ดกรัมนะครับ ก็ประมาณแปดขีดนะครับ เออยังไม่รวมปากกานะครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ใส่ช่างมันเถอะนะ ประมาณแปดร้อยแปดขีดกว่าๆก็นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ความหนาก็อย่างที่เห็นนะครับ อุปกรณ์ก็มีตรงนี้ตรงนี้นะครับ ปุ่มวิน ก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ คอมพิวเตอร์ที่ไว้ คอมพิวเตอร์นะครับ เอาไว้ลูกเรียนออนไลน์อะไรพวกนี้ผมว่าโอเคนะครับก็ที่เปิดสตาร์ทมาก็โอเคนะครับ ไม่ช้านะ อ่าแต่ยังไม่ได้ลองเล่นโปรแกรมอะไรหนักๆนะครับก็คงไม่ต้องนะผมว่าก็คงไม่เหมาะจะหนักนะครับ เพราะว่า ตัวมันอ่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าแรมฮาร์ดดิสก์ก็นิดเดียวเองแค่หกสิบสี่เอง นะครับ ก็คงต้อง คงไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเป็นในตัวนี้อยู่แล้ว อ่ามันก็เหลือที่ใช้งานอยู่ประมาณยี่สิบแปดจิกนะครับ ก็แนะนำให้หาพวกแฟลชไดรฟ์มาถ้าจะใส่ข้อมูลเอา ไอตัวนี้ก็เอาไว้แค่ run ปฏิบัติการครับ เนื่องจากเป็น เอส เอส ดี อยู่แล้วความเร็วก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เปิดปิดค่อนข้างเร็วเลย อ่านะครับ เปิดปิดก็ค่อนข้างเร็วเลย มันก็มีอะไรครบนะครับ แต่อันไหนถ้าเราไม่เอาเราก็ไป ลบเอาเองแล้วกันนะครับ โปรแกรมโปรแกรมแอปตัวไหนที่เราไม่เอาเนี่ยก็ไปหาไล่ลบเอา แต่ก็ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ลงเยอะนะครับ เพราะว่าที่บอกฮาร์ดดิสก์มันเล็ก มีนิดเดียวนะครับ อ่า อย่างตัวไหนที่คุณไม่ใช้งานอย่างผมอย่างเงี้ยตัวไหนไม่ใช้ผมก็อาจจะค่อยๆลบไปทิ้งไป น่าจะเหมาะกับงานที่เล็กๆนะครับทำงานส่งเล็กๆน้อยๆดูหนังฟังเพลงใช้ Excel เนี่ยน่าจะเหมาะนะครับ เพราะว่าขนาด Photoshop ยังมีให้เลย นะครับ อ่า Photoshop ถ้ารันได้ ผมว่ามันก็ไม่ช้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองรัน Photoshop นิดนึงนะครับ ผมว่าเอาเอานิ้วจิ้มถนัดกว่านะครับ อ่าไหนลองลองดูสิ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็อาจจะคงจะไปเทียบกับเดสก์ท็อปก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอันเป็นตั้งแต่ Gen สามแล้ว โอ้แต่ก็ก็รอนิดหนึ่งรอพอสมควรนะครับ อ่า ก็เปิด Photoshop ได้นะครับ มีรูปอะไรไหมให้ลง เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ อ่า มันยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลองเล่นก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าไม่กล้าแนะนำถ้ายังไม่ชำนาญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไปลองใช้งานลองอะไรแล้ว พวก work ก็เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปแนะนำให้อีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ